สามขั้นตอนฝึกตอบโต้กับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่เราเจอค่ะ ใครในที่นี้บ้างคะ หรือใครบ้างที่เวลาเจอสถานการณ์ที่เลวร้ายหรือเจอปัญหาเนี่ย มักจะตอบโต้ทันทีตามความเคยชินที่ตัวเองเคยใช้มาค่ะ หรือตามความเชื่อที่ตัวเองเชื่อมาว่าสิ่งที่ตัวเองตอบโต้ไปเนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดหรือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดค่ะ วันนี้ลองใช้สามขั้นตอนนี้ไปฝึกการตอบโต้สถานการณ์เลวร้ายดูค่ะ แล้วมุกดาเชื่อเหลือเกินว่าถ้าคุณลองใช้สามขั้นตอนนี้เสมอหรือเสมอและเป็นประจำของคุณค่ะ มันจะทำให้คุณเป็นผู้เล่นในเกมหรือเป็นผู้กำหนดเกมเกมนั้นค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งเลยก็คือ เมื่อคุณเจอกับสภาวะที่เลวร้ายหรือเจอกับปัญหาค่ะ อย่าตอบโต้ทันที แต่ให้คุณหยุดนิ่งประมาณ ห้าถึงสิบ วินาทีค่ะ เมื่อคุณหยุดนิ่ง ห้าถึงสิบ วินาทีได้แล้วนะคะ ข้อสองเลยก็คือให้คุณคิดแล้วก็วิเคราะห์ค่ะ ว่าถ้าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย คุณได้หรือคุณเสียค่ะ ให้วิเคราะห์ค่ะว่าถ้าเราตอบไปอย่างเนี้ย เราได้หรือเราเสียค่ะ เมื่อเราวิเคราะห์ได้แล้วค่ะ จะไปสู่ขั้นตอนที่สามก็คือเราเป็นผู้เลือกเสมอค่ะ เลือกที่จะพูดออกไป เลือกที่จะตอบออกไป หรือนิ่งแล้วก็ไม่ตอบคำถามนั้นเลย อย่าลืมค่ะ เกมเนี้ยเราเป็นคนเลือกค่ะ ว่าเราจะเป็นผู้ชนะหรือผู้แพ้ค่ะ เพราะฉะนั้นเลือกให้ดีนะคะ หยุดนิ่ง คิดว่าได้หรือเสีย แล้วเลือกซะค่ะว่าจะตอบโต้หรือว่าจะเพิกเฉยค่ะ คิดให้สำเร็จกับครูมุกดา มุกดา Miracle Maker